วิบวิบวับวับธรรมะวิบวับใช้ชีวิตให้วิบวับในโชคร้ายมีโชคดีในโชคดีมีโชคร้ายแล้วธรรมะฮาเฮแหล่งใต้ พระท่านเทศธรรมด้วยเอกลักษณ์สำนวนถิ่นใต้ที่ดูเหมือนว่าจะถูกใจญาติโยมกับสำนวนที่แรงตรงเผ็ดตามสไตล์จนมีผู้ติดตามมากมายผ่านสื่อออนไลน์พบกับพระครูสังฆรักษ์ปิยะอัฏฐยุตโตหรือหลวงพี่ใบดีกาปิยะเจ้าอาวาสวัดบางเสียดตำบลบางเตยอำเภอเมืองจังหวัดพังงาซึ่งเป็นพระนักเทศน์สำเนียงทองแดงสายฮาเทศได้สนุกสนานเด็กฟังได้ผู้เฒ่าฟังดีนักแล
ทุกครั้งที่อาตมาไปเทศแม่จะโทรถามทุกคืนเลยฮัลโหล คืนนี้เทศศพที่ไหนอ่ะ อาตมาบอกประจำนะนี่วันนี้วันอาทิตย์บอกเลยศพที่บางทรายเอออย่าลืมกันนั้นว่าอายุกี่ปี แม่เราไม่ธรรมดาไหม ระดับนักลงทุน แม่อาตมาจบป สี่ แต่เก่งสองวิชาอาตมารู้เลย หนึ่งเก่งศิลปะกับสองเก่งคณิต
ไปมองดูพระธรรม ธรรมะไม่น่าเบื่อย่อยง่ายเหมือนยาขมใครอมก็ไม่หวานท่านเลยเอาความฮาโบ๊ะบะมาเคลือบให้ญาติโยมฟังแล้ววิบวับวิบวับ ท่านคิดอะไร ทำไมต้องฮาแล้วชาวบ้านจะซึ้งในรสพระธรรมหรือไม่ไปชมกันครับ
ตอนนั้นอาตมาเนี่ยบวชนะนะเขาเรียกว่าบวชบวชตาม เขาเรียกว่าตามประเพณี ไม่ได้คิดว่าจะจะบวชมาอยู่จนถึงสิบเอ็ดปีแต่มันมีอยู่วันหนึ่ง ปรากฏว่าทางวิทยากรที่จะอบรมนักเรียนเนี่ย เขาไม่มาโยมที่เป็นฝ่ายจัดงานเขาก็บอกว่าท่านนิมนต์ท่านหน่อยมาช่วยหน่อยช่วยหน่อยก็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 ช่วยโยมอ่ะช่วยโยมพอช่วยโยมปรากฏว่ามันมีผลตอบรับมาดี หลังจากนั้นก็ เป็น เป็นคล้ายๆพระนักเทศน์นักบรรยายมาตลอดนะโยมนะก็ก็ดูแล้วมันมันมันมีความสุข เพราะว่าหลังจากที่เราทำไปแล้วเนี่ย อาตมามองว่ามันเป็นประโยชน์กับคน บางบางครั้งโยมเนี่ยเราจะมองธรรมะเป็นเหมือนยาขม คำว่ายาขมในที่นี้ก็คือว่า กินก็ยาก แม้ว่ารู้ว่าธรรมะจะมีสรรพคุณที่จะรักษาความทุกข์ได้แต่มันมันกินยากนะโยม ก็เลย เอาทฤษฎีของการทำยา นะเมื่อยามันขมเนี่ยมันต้องมีตัวหนึ่งเข้ามาช่วยที่เขาเรียกว่าแคปซูล อาตมาเลยคิดว่าในเมื่อธรรมะเนี่ยมันเข้าใจยากมันน่าเบื่อคนมองว่ามันน่าเบื่อก็เลยเอาเรื่องที่จะสนุกเนี่ยมาสอดมาแทรกมาใส่มาซึม มาเข้าไปพอหลังจากนั้นก็ ก็ดูว่า น่าจะเข้าทีเข้าทางเข้าท่า แล้วก็มันมันตรงกับจริตของเราด้วยที่เราเป็นคนสนุกเฮฮาอยู่แล้วอะโยมมันมันตรงจริตก็ก็ทำกันมาแบบนั้นตลอดเพราะว่าก่อนที่จะมาบวชอาตมาก็เป็นพิธีกรเป็นโฆษกช่วยงานสังคมอยู่แล้วด้วย แต่เพียงแต่ว่าพอเรามาบวชเนี่ยเรามีโอกาสที่จะศึกษาข้อธรรมมันเลยมีหลักเกณฑ์มีหลักฐานมีหลักธรรมมันเลยเดินไปง่ายโยมมันเดินไปง่ายอะ
ชีวิตนี้ไม่เป็นทุกข์ไหม เรานี่ไปพยายามสรรหา สรรหาอะไรต่อมีอะไรไม่รู้จนทำให้เราเองเป็นทุกข์
โยมจำไว้นะคนถ้ามีธรรมะโยมจะไม่ตกใจเราเลยรถจนรวยว่าแต่มาไม่ตกใจเลยหลับไม่รู้เรื่อง คือดีปีจนเลย
อย่าเร่อว่าโยมพระอันจำเอาไว้ อาตมาอ่านมือรถวันนั้นจีนึงแล้วโยมมาแต่ใต้เหมืองมาซื้อรถภูเก็ต อาตมามาแต่ภูเก็ตไม่ใต้เหมือง วันนั้นอ่านผิดทีนึงแล้วว่าตัว อาตมาว่าอืมหน้ากับกายกับกากับผีนั่นแน่
การสร้างประโยชน์เนี่ยมันสำคัญที่สุด เราอยู่แบบไม่มีประโยชน์ได้ไหมเราต้องถามตั้งคำถามก่อนนี้ก่อนอยู่ได้ แต่การอยู่แบบมีประโยชน์เนี่ยมันมีคุณค่า มันไม่เสียชาติเกิดอะอาตมาจะมีแนวคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าการสร้างประโยชน์เนี่ยอาตมาจะไม่ค่อยเป็นคน เริ่มต้นนะแต่อาตมาจะเป็นคนเติมเต็ม บางครั้งโยมเห็นว่าหลายโครงการว่าจัดนั่นจัดนี่จัดนู่นเนี่ยบางครั้งมันมันเกินความจำเป็นนะ แต่ถ้าเราเติมเต็มเนี่ย มันจำเป็นเลยบางครั้งเริ่มต้นแจกนั่นแจกนี่แจกโน่นหรือทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นให้ไปก็ ไม่ได้รับประโยชน์สักเท่าไหร่แต่ถ้าเติมเต็มเนี่ยเราเติมในสิ่งที่ขาดเราไปอุดช่องว่างเราไปเติมช่องโหว่อย่างเงี้ยมันได้ใช้ประโยชน์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่มามองแบบนั้นนะแล้วก็มองว่า เราเนี่ยต้องทำคุณประโยชน์ให้มากที่สุด อย่างน้อยสิ้นชีพแล้วมันไม่สิ้นชื่อ ใช่ไหมเด็กวัยรุ่นมักจะพูดนะตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานจะอยู่กับเราตลอดไปนะนะนะศัพท์เด็กวัยรุ่นนะโยมอันนี้มันมันเป็นแนวคิดนะอาตมาคิดแบบนั้น มันต่างกันตรงที่ การปฏิบัติตัวนะนะอาตมามองว่าแบบนั้นนะแต่ถ้าการทำประโยชน์เนี่ยไม่ต่างกันเพราะการทำประโยชน์เนี่ยมันต้องทำเพื่อคนอื่นไม่ใช่เพื่อตัวเอง เราเป็นพระเนี่ย เราไปทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยช่วยคนเนี่ยมันบางครั้งจะถูกโยมเนี่ยมองว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์อย่างเช่นเราไปแจกอันนั้นแจกอันนี้แจกอันนู้นช่วยเหลือแม้แต่การบริจาค อุปกรณ์เครื่องมือแพทย์เนี่ยก็มีมีบางคน feedback กลับมาเหมือนกันนะโยม ว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์ให้เป็นหน้าที่ของภาครัฐแต่เรามองว่าถ้ารอแต่ภาครัฐเนี่ยมันไม่ทันการแล้วเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งอะโยมเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเนี่ยเรามีหน้าที่เติมเต็มไม่ต้องรอไม่ต้องปัดภาระว่าเป็นของใครให้คิดว่าถ้าเรามีโอกาสช่วยมีโอกาสทำทำนะ ดีกว่าการอยู่เฉยๆและไม่สร้างคุณประโยชน์คือการทำงานในแบบโยมเนี่ยมันจะต้อง มันจะต้องใช้ใช้หลายสิ่งหลายอย่างนะแต่ถ้าแบบพระเนี่ยเราใช้ศรัทธา ถ้าเรามีศรัทธาเนี่ย ทุกอย่างมันสำเร็จเร็วขึ้น เมื่ออาตมาเนี่ยโยมที่จะศรัทธาเราก็ต้องศรัทธาในในในตัวตนของเราในจริตที่เราเป็นนะโยมนะ แต่คนส่วนหนึ่งที่ให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนในโครงการช่วยเหลือสังคมต่างๆเนี่ยก็ก็เกิดจากศรัทธา แต่พอเป็นโยมเนี่ย บางทีมันอาจจะทำยากขึ้นไปนิดนึงเพราะว่า ด้วยหลักของคนพุทธแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าถ้าถ้าทำบุญกับพระเนี่ยมันก็จะได้ได้สองสองต่อคือหนึ่งได้ทำบุญด้วยสองได้ทำทานด้วยอย่างเนี้ยเลยเลยเป็นผลดีไป
นับว่าเป็นทางเลือกอีกแบบในการฟังเทศน์ฟังธรรม แต่คำสอนแง่คิดไม่ได้ขำๆนะครับ ธรรมะเข้าใจง่ายมาเต็มๆ แถมยังเข้าถึงได้หลายช่วงวัยอีกซะด้วย สาธุหลาว ติดตามชมต่อช่วงหน้าครับ ไปมองดูพระธรรม ไปมองดูพระธรรม ได้ข่าวว่าก่อนที่ท่านจะบวชเป็นพระ ท่านเคยเป็นโฆษกศาลเจ้าสายฮาขวัญใจชาวบ้านมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว จริงหรือเปล่า ไปถามชาวบ้านกันครับ
อ๋อเอ่อเจ้ายะท่านก็เป็นคนที่ตลกอะนะเมื่อก่อนเขาอยู่อัมมาเจ้าอัมมาเจ้าโป้ตรงนี้อะค่ะเป็นส่วนมากก็เป็น เวลามีงานจงงานเจอะไรเขาก็ทำเป็นเขาเรียก โฆษกอ่าพระโฆษกนั่นแหละค่ะ ท่านบวชก็ไม่อะค่ะรู้ข่าวมาว่าเออท่านไปบวชก็หลังจากนั้นก็ก็เห็นในคลิปอะไรเงี้ยเห็นท่านเทศน์อะไรก็คือตลกดีนะ
ก็กลับมาหาแม่เขาแม่เขาอยู่อยู่อยู่ฝั่งนี้เขาไปแต่เขาไปบวชที่เขาเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดบางเสียดเลย
ใช่ท่านท่านก็กับอิสลามเนี่ยท่านก็จะมีทัศนทัศนคติที่ดีนะกับชาวมุสลิมเพราะว่าท่านอยู่ใกล้กับโบสถ์แสนไง ท่านยังชื่นชมกับชาวมุสลิมนะว่าเป็นคนที่ เคร่งครัดศาสนาดีอะนะท่านเอาไปนะไปในเทศเลยนะเคยฟังเคยฟังค่ะท่านมีเพื่อนเป็นมุสลิมเยอะมากเป็นถึงอิหมัมเป็นอะไรอันเนี้ยกินท่านมีเพื่อนเยอะนะ
เพื่อนเขาอิสลามก็เยอะจะเข้าได้หมดทุกคนตอนก่อนจะมาเป็นพระได้อีกได้อีกใช่เฮฮาเหมือนตอนนี้เห็นไหมเขาเขาเทศเขาสนใจเยอะขนาดเราอิสลามยังไปฟัง <laughs> นิสัยเขาดีเขาช่วยดีนะเขาวัดพัฒนาเก่งด้วย
ใช่ท่านเป็นนักพัฒนาด้วยนะเห็นเพื่อนๆเขามาพูดกันเนี่ยนะอ่า
แบบบอกยังไงดีอะ <laughs> ชอบฟังนะถึงมีอิสลามก็ชอบฟัง <laughs> <laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
เดิมก็เป็นคนสนุกสนานอยู่แล้วอาตมาเป็นคน ถ้าพูดภาษาวัยรุ่นก็เรียกว่าเป็นคนชิวๆนะเออชิวๆกับเพื่อนอยู่แล้วอ่ะ เป็นคนนิสัยแบบนี้อยู่แล้วมันเลย เลยเลยเลยมาจับแคปซูลแห่งความสุขเนี่ย เข้าไปกับธรรมะที่อยู่ข้างใน ในการช่วยเหลือสังคมจริงๆอาตมาจะมาเริ่มตอนที่มาเป็นรักษาการเจ้าวาดที่วัดนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อาตมามาเป็นรักษาการเจ้าวาดแล้วก็เริ่มนะ อาตมาใช้เวลาอยู่ประมาณสามปี ทฤษฎีของอาตมาในการทำให้ชาวบ้านเขายอมรับก็คือพูดจริงทำจริง แหลงจริงนะคนใต้บอกว่าแหลงจริงแหลงตรงนะอาตมาใช้แบบนี้พูดจริงทำจริงแหลงตรง ตรงประเด็น แล้วก็เน้นที่ ทันยุคทันสมัยนะของอาตมานะ พอพอพอเราทำแบบนี้มันมันคลองใจคนพูดจริงทำจริงถ้าบอกว่าเราจะทำอะไรจะสร้างอะไรจะซื้ออะไรจะมอบอะไรให้ใครทำเลยจะไม่ใช้คำว่าเดี๋ยวอันนี้คำนี้ไม่มี เลยเลยมันเป็นเป็นยึดใจคนได้
ค่ะก็ประทับใจนะคะ พระอาจารย์เป็นพระที่ทำจริงนะคะ ก็คือเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มานะคะ ก็จะทำจริงโดยที่ในช่วงโควิดนะคะ ก็ได้ร่วมออกเดินทางไปกับพระอาจารย์ตลอดนะคะ เงินที่ได้จากการบริจาคพระอาจารย์ซื้อของซื้อเครื่องมือแพทย์ซื้ออะไร แล้วก็ร่วมในการไปออกบริจาคให้กับโรงพยาบาลนะคะ ที่เห็นก็คือพระอาจารย์เป็นพระที่ทำจริงๆ ปฏิบัติจริงๆ และถึงคนจริงๆนะคะ ก็เคยเดินทางไปถึงที่ลำบากมากนะคะ ซึ่งเขาได้รับผลกระทบจากโควิดจริงๆ ในส่วนของพี่ได้ช่วยพระอาจารย์ในการสืบหาข้อมูลผู้ที่ได้รับผลกระทบจริงๆอ่าก็พระอาจารย์ลงไปช่วยจริงให้จริงนะคะ แล้วก็ได้รับความประทับใจซาบซึ้ง feedback กลับมาเนี่ยในลักษณะที่ดีมากนะคะ
เราได้ตั้งชื่อโครงการว่าธรรมะสายฮาพระบริกาปันสุขเพราะว่าอาตมาคิดว่าในยุคนี้มันไม่ใช่ยุค ของการ ที่จะต้องเป็นผู้รับแต่เป็นยุคของการแบ่งปันก็เลยคิดทำโครงการแล้วก็ลงพื้นที่เองโดยการสืบหาแล้วก็ผ่านทางเจ้าหน้าที่เขาช่วยกันหาบุคคลที่อยู่ในเคสของเรียกว่าเคสเปราะบางแล้วก็ได้ลงพื้นที่เพื่อเพื่อช่วยเหลือปันสุขเล็กๆน้อยๆตามกำลัง
นอกจากนี้พระอาจารย์ก็ยังช่วยในเรื่องของตู้ปันสุขนะคะ ก็เงินที่ได้จากการบริจาคทั้งหลายนะคะ พระอาจารย์ก็เอาไปใส่ในตู้ปันสุขนะคะ ตู้ปันสุขเนี่ยคือเราไม่ได้จำกัดว่าใครเป็นเฉพาะกลุ่มไหน แต่ใครๆก็มารับได้ที่ตู้ปันสุขตามความต้องการของตัวเอง เอาเฉพาะ พอกินนะคะ แล้วก็เพื่อประทังชีวิตในแต่ละวันในช่วงโควิดนะคะ ก็หลังจากโควิดที่พระอาจารย์ช่วยจริง เราก็หลังจากนั้นพระอาจารย์ก็สืบเหมือนกับสืบทอดสืบสานมาเป็นตลอดว่าการที่จะทำอะไรต้องทำให้จริง ทำ ทำให้คนเห็น โดยที่ไม่ต้องหวังว่าคนอื่นจะชื่นชมหรือว่าอะไรนะคะ พระอาจารย์เนี่ยดีอย่างหนึ่งคือจะไม่ยึดติดกับ อ่า รางวัลอะไรนะคะ ก็เคยขอให้พระอาจารย์เสนอขอรางวัลโน่นรางวัลนี่ พระอาจารย์บอกว่าที่พระอาจารย์ทำ ก็เพื่อที่จะช่วยคนช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของคน สิ่งที่ได้ก็คือความภาคภูมิใจของพระอาจารย์ว่าเกิดมาเป็นคนอยู่ในคราบของฆราวาสแล้ว ตรงนี้พระอาจารย์ปลดปล่อยแล้ว สิ่งที่ให้สิ่งที่ได้พระอาจารย์ให้คือสิ่งที่พระอาจารย์มีความสุขที่สุดค่ะ
รู้จักแกเยอะมาก เพราะว่าแกเป็นคนนิสัยดี อัธยาศัยดีไง คนตลก ติดตลกกับเพื่อนกับอะไรนี่คือเป็นกันเองหมด แล้วก็เวลามีเรื่องใครเดือดร้อนแกก็ช่วย แกช่วยตลอด
ในตลาดสดนี่ถามได้เลยว่า
<laughs> เขารู้จักแกหมด ตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่แกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บวชนะ เพราะว่าตอนที่มาอยู่ศาลเจ้าก็เหมือนกัน คือบำเพ็ญประโยชน์ตลอดของแกอะคือจะช่วยคนตลอด ไม่ไม่ไม่เครียดอะอยู่กับแกจะไม่เครียด แกจะเป็นคนที่ตลกมาก อยู่ศาลเจ้าแกก็พูดทีว่าไม่ไม่ต้องวางอะ ถ้าแกจับไม้แล้วคือแกไม่วางแล้ว
เป็นยังไงล่ะครับ นี่สิที่เขาว่าคนใต้ใจเต็ม พูดจริง ทำจริง พึ่งพิงได้ ท่านปิยะมีครบทุกอย่าง เป็นตัวอย่างให้กับชาวบ้านได้เป็นอย่างดี ไม่ได้มาเล่นๆ เอาฮาไปวันๆอย่างเดียวนะครับ ช่วงหน้าพบกันต่อ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ ไปมองดูพระธรรม ไปมองดูพระธรรม ไปฟังหลวงพี่ปิยะเล่าถึงวิธีการแทรกหลักธรรมคำสอนแบบฮาๆกันครับ แล้วท่านมีวิธีอย่างไรที่สามารถสร้างวัดจากที่ไม่มีอะไรเลย กลายเป็นวัดที่สวยงาม และ บี เอฟ ซี เอ้ย ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่ในพังงา แต่ทั่วทั้งภาคใต้เลยนะครับ
เออโดยหลักของพระเนี่ยเวลาเราจะ บรรยายจะเทศจะแสดงธรรมอะไรก็ตามเนี่ยเราจะยึดหลักเขาเรียกว่าหลักของงัวพันหลัก จะสนุกขนาดไหนก็ตาม ก็จะต้องมีหลักธรรมะอยู่เป็นหลักเดิม สนุกสนุกแล้วก็กลับมาสอน สนุกสนุกแล้วก็กลับมาสอนเรียกว่ามีปริศนาคำทายมีนิยายเปรียบเทียบเฉียบด้วยคำกรสุดท้ายต้องวิงวอนให้โยมปฏิบัติเนี่ยเนี่ยนี่เป็นหลักของของการออกแสดงธรรมแล้วก็เป็นแนวทางในการยึดหลักธรรมะสายฮา ที่ใดมีแสงอีกที่หนึ่งย่อมมีเงาอยู่แล้วที่ใดมีคนชื่นชมเราอีกที่ย่อมมีคนนินทามันเป็นปกติอยู่แล้ว มันก็แค่ทำความเข้าใจได้ว่า คนรักก็มีคนเกลียดก็มี เราเลือกที่จะอยู่กับคนรักหรือเลือกที่จะไปคิดเรื่องคนเกลียด แต่อาตมาเลือกที่จะมองในมุมมองที่ดีว่า ในเมื่อเรายังมีคนนิมนต์ให้ไปแสดงธรรมเรายังมีคนต้องการฟังเราแสดงว่าคนรักเราก็มีอย่าไปให้ค่ากับคนที่ไม่รักเรา ง่ายๆอะโยมตัดตัดตัดสินแบบนั้นง่ายๆ เล่าเท้าความไว้ว่าตั้งแต่แรกบวชเนี่ยเคยพูดเล่นๆกับพระด้วยกันนะที่ที่บวชเนี่ย เคยบอกว่า ถ้าวันหนึ่งฉันจะต้องเป็นเจ้าวาดเนี่ยขอเป็นเจ้าวาดวัดที่ไม่มีอะไรเลย คำว่าไม่มีอะไรเลยในที่นี้มันก็หมายความว่าเป็นวัดที่ไม่ต้องมีเงิน หรือว่าเป็นวัดที่มีปัญหาแล้วแล้วกลับเข้าไปแล้วปรากฏว่า มันมาอยู่ในที่นี่ที่ช่วงนั้นเป็นช่วงของวิกฤตศรัทธา อาตมาก็เลยมาเนี่ยตอนนั้นจำได้ติดใจว่าเรา ห้องน้ำสิบหกห้องเนี่ยเราใช้ได้แค่ห้องเดียว เมื่ออาตมามาอยู่ที่เนี่ยอาตมามีแนวคิดติดไปมุมตลกกันนะโยมนะอาตมาบอกห้องน้ำสิบหกห้องเนี่ย เราใช้ได้ห้องเดียวอาตมาจะทำยังไงกับคนที่เขาตามมาเพราะอาตมาที่ประเทศอยู่แล้วตอนนั้นนะนะก็มีญาติโยมที่ตามอาตมามาวันพระก็ห้าหกสิบคน ในวันพระหนึ่งอะแถบนี้มันเป็นแถบที่เป็นถ้าโยมพ้นจากวัดอาตมาไปอีกประมาณห้า ห้า ห้าร้อยเมตร จะเป็นมุสลิมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเพราะฉะนั้นอาตมาจะอยู่ท่ามกลางมุสลิมกับพุทธ เมื่อคนมาห้าหกสิบคนเนี่ยห้องน้ำห้องเดียวในใช้ไม่พอ อาตมามีแนวดึงดูดคน โดยอาตมาทำสติกเกอร์ติดไว้ในห้องน้ำว่าคนขี้อย่าใจลอยเพราะคนคอยใจจะขาด คนก็จะรีบเข้ารีบออกก็มีความสุขกันนะโยม แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่อาตมาเน้นอย่างเดียวว่า เราไม่พัฒนาแต่สิ่งปลูกสร้างนะ ที่โยมเห็นเนี่ยสิ่งปลูกสร้างถูกพัฒนามาเนี่ยเราพัฒนาควบคู่ไปกับคน เมื่อเราพัฒนาคนได้เนี่ยสิ่งปลูกสร้างพัฒนาไม่ยากแล้ว เมื่อเรามีศรัทธาเนี่ยทุกอย่างมันจะมาจากคำว่าศรัทธาตัวเดียวเลย ปัญหาที่นี่เนี่ยเมื่อก่อนก็คือเขาไม่มีผู้นำศรัทธาของเขาไม่มีผู้นำใจเขาอาตมามาก็นำใจเขาโดยอาตมาจัดตั้งอะไรบ้างหนึ่ง อาตมามีโครงการ เวลาเขา ตายอย่างเนี้ย ของอาตมาเนี่ย สำหรับคนที่เขามีความพร้อมในเรื่องเงินเรื่องทอง เขาก็ สามารถที่จะ ซื้อเอาโลงไปใช้ก่อนแล้วซื้อชดใช้กับวัดโดยที่วัดไม่ค้ากำไรคนที่ลำบาก ก็สามารถที่จะเข้าโครงการของเราได้ของเราเป็นโครงการกองทุนเพื่อสาธารณสงเคราะห์ ก็จะมีพระสวดให้ฟรี มีโลงฟรี มีการเผาฟรี คือเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดทั้งหมดนะ อาตมาเน้นหนึ่งการออกไปเผยแผ่ธรรม เนี่ยพอเราออกไปเผยแผ่ธรรมเนี่ยโยมก็จะบูชาธรรมมาส่วนนั้นก็จะต้องมาพัฒนาวัด สอง ออนไลน์ตัวนี้สำคัญ เราเข้าใจว่าถ้าเราถึงโลกออนไลน์มากเท่าไหร่ความสำเร็จก็จะใกล้เรา เข้ามาเท่านั้นแต่ละวันพระเนี่ยอาตมาจะมีเปิดโอกาสให้ทำบุญวันพระออนไลน์สำหรับคนที่ไม่ได้ไปวัด แต่ใจยังอยู่กับวัด สามารถมีช่องทางผ่านทำบุญวันพระออนไลน์ บริจาคโลงศพออนไลน์อย่างเนี้ย เราเกิดวิกฤตการโควิดเนี่ยเราจัดตอนนั้นเนี่ยเราถูกล็อกดาวน์ทุกตำบลทุกหมู่บ้านทุกจังหวัด อาตมาเนี่ยเป็น เรียกว่าเป็นแกนนำอะนะตอนนั้นตั้งเป็นธรรมะสายฮา ธรรมะ เด่นใต้ธรรมะ เด่นใต้อะนะสู้ภัยโควิดโดยแต่ละคืนเนี่ยจะมาจะจัดให้มีพระนักเทศน์นักบรรยายขึ้นมาบรรยายผ่านไลฟ์สดแล้วก็จะจัดตั้งเป็นทีมงานขึ้นมาเป็นพระนักเทศน์ในภาคใต้มาจับมือกัน ทุกคนก็จะร่วมกันก็คือหนึ่ง เข้าไปกดไลค์กดแชร์ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาของแต่ละคนเนี่ยมาร่วมกันอ่าอย่างนั้นนะ เพื่อที่จะจัดการเรื่องธรรมะว่าเมื่อคนอยู่บ้านเนี่ยเขาเครียดต้องใช้ธรรมะในการคลายเครียดให้เขาแล้วก็ประสบผลสำเร็จจริงๆครั้งอาตมาจำได้ว่าคนดูไลฟ์สดเมื่อตอนนั้นตอนที่ล็อกดาวน์เนี่ยดูขึ้นมาดูไลฟ์สดจริงๆเลยเนี่ยประมาณ สองหมื่น คน ครั้งแรก สองหมื่น คน แล้วก็ผลที่ได้มา ชัดเจนอีก เรารวบรวมแค่เจ็ดวันเราได้เงินหนึ่งล้านบาทในการซื้อชุด พี พี อี แล้วก็บริจาคไปยังโรงพยาบาลต่างๆที่ขาดแคลน อาหารที่เราปรุงเนี่ย ถ้ามีแต่เนื้ออย่างเดียวไม่มีน้ำเนี่ย รสชาติของอาหารมันไม่เข้าไปในเนื้อนะ แต่ถ้ามันมีน้ำด้วยเนี่ยมันพร้อมที่จะเสิร์ฟมันพร้อมที่จะกินกินแล้วมันไม่เขาเรียกไม่ ภาษากลางเรียกอะไรไม่รู้ภาษาใต้บอกมันไม่แค้นนะ เออมันไม่แค้นนะ เอออ่ามันมันคล่องคอเวลากินกลืนแล้วมันคล่องคอมันไม่แค้นใช่ไหมแต่ถ้ามันมีแต่เนื้อหาเนี่ย มันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เขาชอบแบบนั้น อาตมาเนี่ยบอกว่าธรรมะเขาจัดสรรเอง คนที่ชอบในรูปแบบของธรรมะสายฮาเขาก็จะนิมนต์หรือเชิญในธรรมะสายฮาแต่ถ้าเขาชอบธรรมะที่เป็นธรรมะ แบบ ตึงๆเลย เขาก็ต้องนิมนต์รูปอื่นเราตึงไม่ได้ อยู่ตรงไหนที่สร้างคุณประโยชน์ได้มากที่สุดก็อยู่ตรงนั้น
ด้วยธรรมะที่เข้าใจง่ายย่อยมาให้แล้วทำให้คนทั่วไปเข้าถึง ซึ่งเดิมอาจเป็นอุปสรรคในการฟังธรรมของชาวบ้าน แถมยังเป็นที่พึ่งทั้งทางกายและทางใจแบบนี้ มีโอกาสไปพังงาก็แวะไปฟังธรรมกราบท่านได้นะครับ แต่ถ้ารู้สึกว่าพังงาไกลไป พระท่านพร้อมรอญาติโยมมาร่วมบุญหา ตามโซเชียลมีเดียแทบทุกช่องทางนะครับ อย่าลืมใช้ชีวิตให้วิบวับวิบวับตามที่พระท่านบอกนะครับหลาว ขอขอบพระคุณ พระครูสังฆรักษ์ปิยะ อัฏฐยุตโต เจ้าอาวาสวัดบางเสียดจังหวัดพังงา อย่าลืมติดตามชมพระธรรม Love กดไลค์ใช่กดแชร์ และ Subscribe กันด้วยนะครับ มองดูพระธรรม